สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนาชิวแช แนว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 นะครับวันนี้ผมอยู่ที่เขื่อน บางลางครับวันนี้ผมมาเที่ยวที่ จังหวัดยะลาครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ย มาเที่ยวกันครับมาดูกันมาดูกันครับ ตามผมมาเลย ตอนนี้ก็มาถึงแพที่ผมนั่งแล้วนะครับวันนี้ผมจะไปกับลำนี้ครับ
ลำมันก็ ราคามันก็จะต่างกันอ่ะเพราะว่าเครื่องเล่นบางลำมันก็ไม่มีไงเหมือนกับว่าเรือคายักโคมลอยน้ำอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วแต่ว่าเรือลำไหนมีมี
มีสไลเดอร์
สไลเดอร์ราคาก็จะอีกแบบหนึ่งไม่มีสไลเดอร์ก็ราคาอีกแบบหนึ่ง อ๋อ
มันจะมีแพขนาดสามสิบถึงสามห้าสี่สิบถึงห้าสิบแล้วก็ห้าสิบถึงหกสิบ
อ๋อก็คือที่เราไปนี่คือ
ห้าสิบถึงหกสิบใหญ่สุดแล้ว
แสดงเป็นแพใหญ่สุด อะไรธรรมดาเราไม่ทำครับเราชอบใหญ่ใหญ่หรือว่าบิ๊กครับ <laughs> เรามาดูเรือครับนี่ฮะ
แพ้ครับผมแพ้แพ้
แพฮะแพเดี๋ยวผมจะไปขับแพให้ดูนะครับนี่ฮะ ไปนู้นอยู่ตรงนั้นแหละครับอยู่ตรงนั้นแหละผมจะขี่แพครับ นี่ปกติเขาใช้อันนี้หมุนไม่ได้ครับอันนี้หมุนไม่ได้ ปกติถ้าหมุนได้นี่ก็คือ
พวงมาลัย
อ่า เออ ห้าบาทสิบบาทก็เล่น
เอาป้าไปจมแพ้เลยดิครับผม
อันนี้นี่นักท่องเที่ยวครับผม
ไม่
มาจากไหนครับมาจากไหน
ปลาท่องเที่ยว
อะ
ปลาท่องเที่ยว
โอ้อ้วนอะไรนะ
ปลาท่องเที่ยว
ปลาท่องเที่ยวไม่น่าจะเอียงขนาดนี้ปลาท่องเที่ยว <laughs> อันนี้ไม่น่าจะจ่ายจ่ายปลาแล้ว ฮะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือบนแพครับอยู่เรือตลอดเลย ผมจะให้ดูบรรยากาศในแพครับ ง่ายๆเลยในแพเนี่ย ไม่มีอะไรเลยโล่งครับ นี่นี่ผู้มาเยือนครับฮะ โอเค
บ๊ายบายค่ะ
ฮะ ครับ อันนี้คือคนที่มาเที่ยวกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสองชั้น
ชั้นสองอ๋อ
อ่าขอบคุณมาก
โอ้โห โอ้
เฮ้ยข้างหลังก่อนดีกว่าครับข้างหลังก่อนดีกว่า
อันนี้คือใครครับผมนี่คือใครครับผม
นี่คือเอามาชมวิว
อืม
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
วิวหรือว่าพี่ครับผม
สวยมากๆเลย
คนไทยใช่ไหม
ใช่ไทยล้วงล้วง วิวสวยค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่คน
นี่นะครับ นี่ผมจะให้ดูข้างหลังนะครับ อันนี้เราสามารถเล่นได้ เราจะวิ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะวิ่งได้แค่ไหน นี่คือสไลเดอร์ วันนี้ตอนเย็นเดี๋ยวผมจะสไลเดอร์ให้ทุกคนดูครับว่าเวลาสไลด์ลงไปเนี่ยจะตกน้ำ ไกลขนาดไหน
อ้วนจังนะ
หนึ่ง
ใหญ่
สองสาม
เออไม่ใหญ่ทีเดินไกลๆนิดนึงเอาใหม่อีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง
ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่บนแพนะครับอันนี้ฮะมีผู้มามาเยือนครับผู้มาเที่ยวครับมาเที่ยวด้วยกันครับ คือคืนนี้นี่ครับผมให้ดูครับมันมีเกาะกลางเห็นไหมครับเกาะกลางนี่มันจะเยอะมากก็บางจุดเขาจะเป็นจุดสำหรับคนที่ว่ามาเที่ยวแล้วก็มานอนที่เกาะกลางเราไม่รู้ว่าเราจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า
ฮัลโหลอันนี้ก็ก็ไปใต้รูปคน
ไปถ่ายรูปก่อนครับตอนนี้ไปถ่ายรูปก่อนครับ นี่ฮะเนี่ย โอ้โหผม อยากจะบอกว่ามันมันสวยครับมันสวยครับเราอยู่ในเขื่อนบางลางครับตอนนี้เนี่ยฮะ เราจะให้ดูบรรยากาศนะ ชอบบรรยากาศในการได้รำเมรัยร่วมวงกับคนรู้ใจหาสุขได้มา <laughs> โอ้โหตรงนี้สวนทุเรียนนะครับ ทรงสามเหลี่ยมนะครับมันจะขึ้นแบบ พุ่มอ่าเป็นพุ่มเป็นพุ่มเนี่ยสุดยอดเลย ต้องต้องถามผู้รู้ครับ
รู้เรื่องอะไรครับผม
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง <laughs> นอนบ้าจังวะที่พี่น้องเราเหรอ ร้อนไหม ไม่ร้อนเหรอโอ้สุดยอด โอ้ตรงโน้นน่าจะเป็นเกาะที่เราจะไปหยุดนะครับ โอ้โหนี่มีเกาะกลางเกาะกลางเยอะมากอะเกาะอะไรนะ เกาะกลางน้ำเหรอ โอ้สุดยอดเลยเกาะกลางน้ำอยู่ตรงไหนเกาะกลางน้ำเหรอ นี่เป็นลมไปแล้วนะครับหนึ่งคนครับ <laughs> เอานะครับตอนนี้เรากำลังจะกระโดด กระโดดน้ำจากที่สูงนะครับฟินนั่งแน่งๆลูก เอาโดดเลยหนึ่ง ยกมือสิบนิ้วก็คือจะยกสิบครั้ง โอ้ย เอาเลย เย้ เย้ โอเคครับสไลเดอร์หน่อยครับผม เอาแล้วแน่ลงมา ลงมาแล้วแน่นลงมาเลย ลงมาเลย อัลลอฮ์นำแยกก้าวหน้าร้อน โกรธเสียว
เรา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 จะมาจำบากันนะครับว่าอาการเป็นยังไง
โคตรโคตรเสียวเลยครับ บอกตามตรงโคตรโคตรเสียวเลยครับ บอกตามตรงก็ไม่อยากกระโดดเลยทำใจอยู่ครึ่งชั่วโมง พูดได้คำเดียวครับว่าเสียวมากเมื่อกี้ครับก่อนจะกระโดดนี่ทำใจอยู่ครึ่งชั่วโมงครับ ขานี่สั่นมากเลยครับอ่ะ หนึ่งสองสามลงมาเลย สาม
เนี่ย ไปเลยนะ
เฮ้ย
ไปเลยเดินเลย
ใช้ตัวเองเลยเหรอ
ไม่รู้เขาไว้ใต้ตรงไหน
ความดันตอนนี้เจ็ดเราโอเค
อะไรสามหูละเย็นดูตื้อต่อดิ มาเนี่ยไอ้โดนเอาไหม
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำร่วงแรงเลย
น้ำสวยใช่ไหม
ใช่ครับ
คนนะ
คนกันด้วย
นี่เอ็นมือนะนั่น
เชียบเลย
ดำ นี่เลยถ้าผิดเรื่อง
ถึงมีอะไรครับ
ผิดเรื่องสมุดค่ะ นี่ไอ้ที่บังนี่ไงที่
กับ
โอ้มาวัดค่ะ ดูดิเราเรื่องกันมาดูดิ
คนเหนื่อยก็น้ำไม่เป็นเย็นที่อ่ะเขาเรียกขึ้นแล้ว
ไหนก็เรียกแล้วดิ
น้ำ
น้ำร่วงแรงเลย
น้ำสวยใช่ไหม
ใช่
คนนะ
คนกันด้วย
เอ็นมือนะนั่น
เชียบเลย
ดำ นี่เลยถ้าผิดเรื่อง
ถึงตานี้อะไรครับ
ผิดเรื่องสมุดค่ะ ไอ้ที่บังนี่ไง
กับ
โอ้มาวัดค่ะ ดูดิเราเรื่องกันมาดูดิ
คนเหนื่อยก็น้ำไม่เป็นเย็นที่อ่ะเขาเรียกขึ้นแล้ว
ไหนก็เรียกแล้วดิ
น้ำ
<laughs>
โดนไม่ขึ้น ยกมือมั่งยกมือมั่งยกมือมั่ง ไอ้ได้ได้ไอ้ได้แต่แค่ลมยังไม่ได้ถึงเดดี้ ดูเลยมาดูเลยมา ดูดู ไม่เริ่มไม่ลุ้น จับดีจัง จับดีจังรอบนี้ อ่าฟังดีๆนะเกมชื่อชื่อเกมว่ากอดฉันให้แน่นๆหน่อยนะ ก็คือว่าอ่ะน้องนิดกับพี่ซาเอามาน้อง ต้องกอดยืนกอดกันเลยเอาแต่ละคู่กับในกอบเลยไหมนี่ หนึ่งสองสาม เอาเลยปะเนี่ยนี่คือว่าถ้าว่าของใครแต่งเร็วถือว่ารู้กันว่าใครแต่งเร็ว <laughs> รู้เรื่องคือไหนแต่งเร็ว นั่นแหละ แพ้เลยคุณแต่งเร็ว <laughs> เอาไหนเอายืนเป็นโกยืนเป็นโกไหนมึงลุย เอามึงลุยเดี๋ยว เอายืนเข้าโก อ่ายืนยืนเข้าโกเดี๋ยวยืนไปเนี่ยบังทบ อ่าเดี๋ยวจะให้บังทบเป็นตัวอย่างนะบังทบกับพี่นุ่นยืนเป็นตัวอย่างฮ่าเริ่มต้นก่อนตีเล่นต้องกอดกันก่อนกับ
ห้องเกมก่อนแล้วห้องเกมก่อนห้องเกมก่อนว่าไงห้องเกมก่อนห้องเกมก่อน
ไม่ต้อง ไม่ ห้องเกมก่อนเนาะ อ่าห้องเกมก่อนมาหน่อยน้องห้องเกมก่อน
เออ ไม่ไม่มันต้องมีจานนึงแต่มันผือนึงแต่มือก่อน งบเด็กๆมันไม่รู้ เด็กๆไม่รู้ไม่ เอาเอาเอาครั้งที่หนึ่งเอา step ที่หนึ่งเอาหนึ่งต้องทำยังไงคะ เอาไม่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 ยัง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 อันดับที่หนึ่งเอาลูกโป่งมาวางที่พุง ที่พุงหรือที่นม
ต้องนวดต้องที่นุ่มนะ
อ่ะ อ๋อสรุปว่าที่พุงหรือที่นม อ่าโอเค อ้าวอ้าวหนึ่งสองเอาเอา step ที่หนึ่งก็คือหนึ่ง
อ่านี่ อ่านี่หลังจากนั้นก็กอดเอามือกอดกันครับกอดตั้งโกเลยกอดโกพี่นุ๊กกอดกันฮ่า
อ่า เออเอาก่อนเอามือซ้ายเอา
กอดถึงพอเริ่มพอเริ่มนับปั๊บก็ดึงกันเข้ามาเลย
เออ
ดึงเข้าแล้วแต่ใครแล้วแต่ใครจะมีวิชาบางคนอาจจะโยกอดก็ได้กับเบื่อเหมือนกันอ่าไม่เป็นดี
คือทำยังไงก็ได้ จะโยกหรือว่าจะยังไงก็ได้ตะแคงซ้ายตะแคงขวาได้หมดเลยทำยังไงก็ได้ลูกโป่งลูกนี้แตกเร็วที่สุดโอเคอ่าโอเคเอาได้ยัง
อ่าแต่ละคนเริ่มเลย
เอาเพลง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 
อ่าแต่ละคนอ่าสเต็ปแรกก่อนไม่ใช่โง่มันไม่อ้าวมันดาบันนี่แหละมันจะได้เพราะว่ามันถือว่ากอดไม่แน่น
ระวังระวังเข็มกลัดนะคะเข็มกลัดมันจะไปทิ่มลูกโป่งแล้วลูกโป่งมันจะแตกเร็วเกินกว่า
อ่านั่นแหละอ่าเริ่มเริ่มสเต็ปแรก อ่าเนี่ยผมจะให้ดูตัวอย่างครับสเต็ปแรกกอดบนอง อ่านี่ตัวอย่างนี่
อ่า
นี่คนนี้อ่าเริ่ม
อ่านี่สวยงามสวยงามสวยงามแบบนี้สวยงาม
อ่า อ่ากอดเลยบอกเลยกอดบ้างกอด
นี่ก็แสดงว่าโคตรกันไว้มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าโชว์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 
เออ มือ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 
โกโกตัว
ให้กอดไม่ต้องใช้สองข้อครับ
โกนี่โกนี่ บางบางบางนี่ก่อนคนนี้โชว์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 อ่า
อ่าคนนี้โชคคนนี้โชคอ่า อ่า อ่าอ่านี่
เลขใหญ่ไม่สำคัญนะ เลขใหญ่ไม่สำคัญนะ
อ่านี่นี่คือคนนี้ผมไม่ได้ว่าไม่ช่วยว่านี่คือการกอดกันนี่ไงมันต้องมีช่วงว่าง เอาเอาเริ่มเริ่มเอาเริ่มตาถึงเริ่มตาเตรียมตาเตรียม
เอา เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมค่ะ
อ่าตาเตรียมตาเตรียมอ่าพอเริ่มนับก็คือเริ่มดึงกันแล้วแต่ก็จะมีจังหวะนะครับ
อ่า
คือแตกคอนี่นาแต่ว่าเราจะได้รู้ว่าใครแตกเร็ว อันนี้ก็คือ ลูกโป่ง ต้องมาไม่ไม่
ไม่มันขึ้นอยู่กับลีลากันถ้าเกิดลีลาไม่ดีแต่แตกเร็วก็ไม่ได้ไม่ความว่าชนะ
อ่าใช่ ถูกต้องถูกต้องถือว่าไม่ไม่จะนา
บางที่ครูที่ได้ที่สองได้ลีลาดีก็
อ่าใช่ครับมันขึ้นอยู่
อ่าจะไม่บอกว่าเนี่ยกรรมการเลยแต่กรรมการไงใช่ไหมอ่ะเออ
ถูกต้องถูกต้องต้องขึ้นอยู่กับลีลากัน
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นไปลีลากันนะจ๊ะนะจ๊ะโอเคไหม
อ่า โอเคไหมโอเคโอเคนะครับ
อ่าเอาเต็มทีเลยเต็มทีเลยวันนี้เต็มทีเลยเริ่มเต็มทีเลย
อ่าทุก ทุกคนช่วยกันเป็นกรรมการนะครับ
เออ
เอาเริ่มครับผม
เอาไหมเอาไหมเอาลุกลุกคู่นี้ เอาไหมเอาไหมเอาหนึ่งสองสามเอาไหมเอาไหม
กอดกันแน่นๆ
คู่นี้วันหนึ่งวันนี้เป็นวันแรกไหมคู่นี้
เอาเล่นต้องกูเล่นต้องอ่ะ
เล่นลงกูเล่นลงกู
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งหยุด
เอาไหมเอาหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเต้นไปไปก่อน
เอา เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เหลือท้องกูนะครับ
วันนี้ไม่รู้แตงไหมกูนั่น
อ่ะเราเรามาดูกันว่าท้องกูนี่ก็จะแตกก่อนกันครับอันนี้อันนี้ก็ได้รู้ไปเลยว่าเตะกันเดียวมันคือแตกเดียวหมดเลย พอลืมก้อนก็ลืมแตกแล้วคือแต่ก่อนว่า เดี๋ยวแป๊บนึงกันลูก เอาคนนั้นคนนั้นมีพิษป่านนี้นี่ผมให้กอดกันครับไม่ใช่ไปนอนกันวันนั้นครับ ว่าเพื่อไม่ได้เลยจะได้ เอาใครได้กันเหรอ มันต้องไม่ได้เลย
เอาโกนี่ไหมโกนี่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 เร็วโกนี่เร็วอ่า
เอาคนนี้เอาคนนี้เอาเอาให้กับอายุตาจะบอมเลยตาเตรียมบอม
เอาให้ท่านผู้ชมเลยเห็นจัดจัดมา
อ่า
ยิ้มมาเด็กยิ้มมาเด็ก
ยืนแข่งกลางยืนแข่งกลางห้าพนันเลยโอเคยืนแข่งกลาง
นี่นี่วันนี้ป้าทรายมาไหมวันนี้ป้าทรายมาไหม
ยืนแข่งกลางยืนแข่งกลาง อ่าเอายืนแข่งกลางยืนแข่งกลางอ่า อย่ายืนอย่ายืนโกกันยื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 นมันยืนขึ้น อ่ายับยับอ่าผู้ชมจะได้เห็นอ่าพนันเลยโอเค
แต่ไม่มีทรายก็ลำบากสักนิดนะวันนี้
อ่าต้องตั้งต้องตั้งมันนี่ก็โกงไม่ได้นะ มันสิทำไม่ได้ไม่ได้ อ้าว หนึ่งสองสาม เอาดิ ไม่ต้องเอาไอ้แตก
เอาจนแตกมาแล้วเอาจนแตกมาแล้วเอาเอาไม่แตกไม่แตก เอาจนแตกเอาจนแตก
ต้องดันเดียวกันทั้งคนเลยต้องดันเดียวกันทั้งคนเลยนี่อ่ะมาเดี๋ยวเอาเลย
เอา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 
ได้กันเลยไอ้แตกไอ้แตก อ่า เออ เอาอ่า อ่าแตกโกสุดท้ายก็ได้แตกกันไปแล้วนะครับ โกสุดท้ายนี่แตกยากมากเลยครับ ใจตัวชัวร์
ต้องอาจารย์ลงไป
ต้องให้กูรู้ถึงจะรู้ว่าแตกฝือ เพราะว่าที่เราเห็นก็เดียวครูที่เหลือนี่คือครูเท้าเช้า อีท้าแตกเร็วนะ อันที่นี่มีรางวัลมากับคนที่ได้ที่หนึ่งที่สองเนี่ย
ตึงเอาติใกล้
ไม่รู้หนุ่ม ลูกโป่งเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนครับเดี๋ยวเพื่อมีกิจกรรมต่อเดียวหลังจากเราขึ้นไปกินกาแฟกินอะไรกันเสร็จยังมีกิจกรรมให้เล่นอีกอย่างสองอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมารวมสนุกกันวันนี้แหละครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมก็จะส่งตัวแทนกันมาเหมือนเดิมเกมต่อไปจะเป็นเกมเทลุนระทึกครับ เบียนโกกับคนเทเล่นแล้วให้คนอื่นเล่นมั่ง อ่าคุณคุณ
น้องจ้าน้องจ้ารถตัว น้องจ้ารถตัว
อ่านะ ไอ้ไอ้คนที่เล่นแล้วเนี่ยให้เขาพักก่อนเพราะว่าหน้านำสองน่าจะน่า เอาเลยมั้ง อันนี้อย่าไปคิดลึกครับผมเพราะว่าต้องไปล้างหน้าล้างอะไรกันเหนื่อยครับ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวนั้นเราไปกินกาแฟกันก่อนนะ อันนี้บอกเลยกาแฟนี่ตัวใครตัวมัน ไม่ใช่เลี้ยง
ถึงแต่จ้า
แต่ชากา ตัวใครตัวมันมา
เอาเหมือนกัน
เอาเหมือนกัน ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งแล้วครับ จบแล้วสำหรับทริป ฮาลาบาลา นะครับ ก็อย่าลืมครับชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนาชิว Channel นะครับวันนี้คนเยอะเดาเยอะไม่ได้ครับอายเขา <laughs> สวัสดีครับ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
Yeah. ไปเลยนะ เฮ้ย